สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับน้องแซ็กนะครับจากนิสสันเชียงรายนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของหัวข้อนะครับ การให้คำมั่นสัญญากับลูกค้านะครับ ในการที่ลูกค้าออกรถไปแล้วนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็จะเราจะให้บริการด้วยความโปร่งใสนะครับ ก็คือในส่วนของการนำรถเข้ามาเช็คระยะทุกครั้งนะครับ หรือว่าซ่อมเราจะมีการประเมินราคาให้นะครับ ให้ลูกค้าทราบราคาก่อนทำการซ่อมนะครับ ข้อที่สองนะครับ เราจะให้ความมั่นใจนะครับ ในส่วนของการด้านหลังการซ่อมนะครับ จะมีการรับประกันให้ตัวอะไหล่นะครับหนึ่งปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลนะครับ ข้อสามนะครับ เราจะให้ความสบายใจในส่วนของการลูกค้านำรถเข้ามาซ่อมนะครับ ที่มีระยะเวลานานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือทางบริษัทไม่มีอะไรนะครับ ในการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เราจะมีในส่วนของรถสำรองใช้ให้ลูกค้าด้วยนะครับผมก็ข้อที่สี่นะครับ เราจะให้ความอุ่นใจนะครับ ในส่วนของการเดินทางครับ ออกต่างจังหวัดนะครับ เกิดอุบัติเหตุหรือน้ำมันหมดนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ เราจะมีในส่วนของ call center นะครับ ที่คอยบริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้ลูกค้าได้อุ่นใจนะครับ ว่าเวลาเดินทางเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับ แล้วก็นี่จะเป็น สี่ คำมั่นสัญญาจากทางบริษัทนิสสันนะครับ เมื่อลูกค้าออกรถไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกเล่าเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อปัญหาหรืออยากสอบถามนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ